สวัสดีครับ ผมโปรดเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยสามารถมีทักษะได้ทุกทักษะเลยนะครับ อะไรที่เราเห็นว่าคนอื่นทำได้ คนอื่นมีทักษะแบบไหน จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำแบบเขาได้ทั้งหมดเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นคนอื่นที่เขาทำในสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยทำไม่ได้ มีทักษะในสิ่งที่เราไม่มี ในบางครั้งเราเองก็อยากจะทำได้แบบเขา อยากจะเก่งเหมือนเขา หรืออยากจะมีทักษะแบบเขาคำถามคือแล้วเราจะทำได้ไหม ผมมาตอบแล้วก็มาเฉลยให้นะฮะ สามารถทำได้สิครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีคนมาทักผมใน Facebook Fanpage นะเขาก็มาถามว่าพี่ครับทำไมพี่ถึงทำได้หลายอย่างจัง พี่ทำสติกเกอร์ไลน์ก็ได้ พี่ทำคลิปก็ได้ แล้วผมยังมีงานประจำอีกงานหนึ่งนะฮะ ซึ่งไอ้สองอย่างที่พูดมาเนี่ยเป็นงานอดิเรก งานประจำผมก็คือเป็นเซลล์ขายรถนิสสันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ที่ผมขายรถนิสสันนะครับ ยอดขายของผมเนี่ยติดหนึ่งในสามของคนที่ขายรถได้มากที่สุดในโชว์รูม จากการสรุปยอดในครั้งที่ผ่านมาครับ ซึ่งผมเองยังมาเป็นเซลล์ขายรถไม่ครบปีเลยด้วยซ้ำครับคำถามคือแล้วผมทำไอ้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยได้ยังไงคือ เพราะว่าไอ้สามอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยครับมันใช้ทักษะกันคนละแบบเลยอะขายรถคือแม่งก็ใช้ทักษะอีกทักษะหนึ่งในการขาย เอามาพูดมาทำคลิปคือแม่งก็ใช้อีกทักษะหนึ่งแล้วก็วาดสติกเกอร์ไลน์ขายคือ มันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับคำตอบก็คือไอสิ่งที่ผมทำมาทั้งสามอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นทักษะทักษะหนึ่งที่ใครๆก็สามารถฝึกได้ มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าไอสิ่งที่ผมทำสามอย่างเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ทำเป็นมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ ไม่มีใครวาดรูปเป็นตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ไม่มีใครมานั่งโม้นั่งบ่นทำคลิปเองเป็นตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาขายรถเป็นตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ ผมฝึกและผมเรียนรู้เอานะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับมันมีตัวเลขที่เป็นเลขสากลนะครับ ได้รับการยอมรับในสากลแล้วนะครับ ว่าถ้าคุณทำอะไรไม่เป็น แล้วไปฝึกสิ่งนั้นนะครับ จากศูนย์เลยนะ จากทำอะไรไม่เป็นเลยนะ ทำเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกันนะครับ คุณจะสามารถทำสิ่งนั้นได้นะฮะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ได้รับการยอมรับในหลักสากลนะ ผมไม่ได้มาคิดเองเออเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำอะไรเป็นสักอย่าง ลงมือทำแล้วลงมือฝึกฝนไปเลยครับยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นเองคุณก็จะสามารถทำมันได้แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรที่แม่งจะคุ้มไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ คือมันเป็นอะไรที่คุ้มมากฮะ วันนี้ผมมาบอกให้แล้วว่า วันนี้ทำอะไรไม่เป็นนะ ทำเลยฮะ ยี่สิบเอ็ด วันทำเป็นเลย ฝึกฝนมัน ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกัน คือคุณทำเป็นเลยอะ คือไม่มีอะไรที่จะคุ้มไปกว่านี้อีกแล้วอะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้อยคนจะรู้นะครับ ว่าถ้าเขาทำอะไรไม่เป็นเนี่ย เขาจะสามารถทำเป็นถ้าเขาไปฝึกฝนสิ่งนั้นเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกันแม่งคุ้มมากครับ เพราะว่าตัวผมเองนะครับ ในตอนที่ผมวาดสติกเกอร์ไลน์เนี่ย ผมวาดแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ นะนะ ผมทำเป็นแล้ว <laughs> มันง่ายมาก พอฝึกเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายมาก เอาละครับ วันนี้ข่าวดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่เป็นและอยากจะทำสิ่งนั้นให้เป็นเนี่ย ฝึกฝนมันและทำมันไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะฮะ ทำแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือ สาม ชั่วโมงก็ได้ เอาที่เราสนุกในการทำกับมันอยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกัน คุณก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้แล้วล่ะครับ สามารถลงมือทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ เพราะมันใช้ระยะเวลาแค่น้อยมากครับ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณทำเป็นเลย ผมว่ามันคุ้มสุดๆที่คุณจะลองนะ ทำได้เลยครับ สวัสดีครับ